การเริ่มทำงานแต่ละที่เชื่อว่าลูกจ้างมีความคาดหวังอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่ดี เพื่อทำให้การทำงานในแต่ละวันเต็มไปด้วยความสุขไร้ความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ประเทศไทยได้มีกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน คือพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งได้ให้ความหมายของความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานไว้ว่า การกระทำหรือสภาพการทำงานซึ่งปลอดจากเหตุอันจะทำให้เกิดการประสบอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือสุขภาพอนามัยอันเนื่องจากการทำงานหรือเกี่ยวกับการทำงาน สถานประกอบกิจการที่มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีและปลอดภัยได้ จะต้องได้รับความร่วมมือจากนายจ้างและลูกจ้าง โดยกฎหมายกำหนดให้นายจ้างมีหน้าที่จัดและดูแลให้ลูกจ้างมีสภาพการทำงานและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ การลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานได้นั้น จะต้องเกิดจากการที่ลูกจ้างมีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ที่เพียงพอในการดูแลตนเองในขั้นพื้นฐานโดยผ่านการฝึกอบรม กฎหมายได้กำหนดให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างระดับผู้บริหาร หัวหน้างาน และลูกจ้างทุกคนได้รับการฝึกอบรม ลูกจ้างเข้าทำงานใหม่ หรือลูกจ้างเดิมที่มีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ ซึ่งการฝึกอบรมดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างของตนเอง ลูกจ้างของผู้รับเหมาขั้นต้น หรือลูกจ้างของผู้รับเหมาช่วง นายจ้างจะต้องจัดให้ลูกจ้างได้ฝึกอบรมหลักสูตรนี้ทุกคน ทั้งนี้เมื่อลูกจ้างผ่านการฝึกอบรม นายจ้างจะต้องออกหลักฐานแสดงการผ่านการฝึกอบรม ซึ่งเป็นไปตามมาตรา สิบหก แห่งราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับอีกหนึ่งความรู้ที่นายจ้างจะต้องจัดให้มีการอบรมกับลูกจ้าง คือการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น ตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน โดยกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหาร จัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำหนดให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของจำนวนลูกจ้างในแต่ละหน่วยของสถานประกอบกิจการเข้ารับการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น โดยให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรม ซึ่งการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นต้องมีระยะเวลาการฝึกอบรมไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง ประกอบด้วยการฝึกอบรมภาคทฤษฎี ต้องมีกำหนดเวลาการฝึกอบรมไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง และการฝึกอบรมภาคปฏิบัติต้องมีกำหนดระยะเวลาไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง สำหรับในภาคทฤษฎีต้องมีเนื้อหาวิชาดังนี้ หนึ่ง ทฤษฎีการเกิดเพลิงไหม้ สอง การแบ่งประเภทของเพลิงและวิธีดับเพลิงประเภทต่างๆ สาม จิตวิทยาเมื่อเกิดอัคคีภัย สี่ การป้องกันแหล่งกำเนิดของการติดไฟ ห้า เครื่องดับเพลิงชนิดต่างๆ หก วิธีการใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่ใช้ในการดับเพลิง เจ็ด แผนป้องกันและระงับอัคคีภัย แปด การจัดระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย การประยุกต์ใช้ระบบและอุปกรณ์ที่มีอยู่ในสถานประกอบกิจการ หากเกิดข้อสงสัยหรือมีเหตุต้องร้องเรียนเรื่องสวัสดิการแรงงาน สามารถติดต่อสอบถามได้ สี่ ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง
โทรเลย สายด่วน หนึ่งห้าสี่หก หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สาม
ที่พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องทางที่ สอง ไลน์ Official Account
แอท พี อาร์ ดี แอล พี ดับเบิลยู
ที่พร้อมรับฟังทุกข้อสงสัยและเรื่องร้องเรียน ช่องทางที่ สาม Facebook Fanpage กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่พร้อมอัปเดตทุกข้อมูลใหม่ๆ และช่องทางที่ สี่ เว็บไซต์ labor dot go dot th ที่ครบเครื่องเรื่องข้อมูลปังๆ